ก็ได้อาศัยนม นมของแม่ป่าผู้สุดท้ายพุ่นละครับ
ห่วย
พ่อได้ประทังมานำทาง ว่า สิมาขอนำ ฝ่ายใส่พ่อให้เศร้าไห้ซะได้ครับตาครับ
โอ้บักได้น้อยลูกตัวนี่อาศัยนมเท่านั้นดอกว่าติ
แม่นละครับ
วิบักหลามาจะไปตาเลียตนแต่ฮะเนี่ย ดูดกับบ่ดูดตั้งแต่นมเล่าเนาะไปไปดูดเอาเลียดเอาเนี่ยแล้วจะว่าหนาเล่าเหี่ยวหมดเอาโลด
โอ้ยอีพ่อกันเลย
ว่าแม่นจังสันดอกครับ
อันไหนล่ะ
นานแล้วละเหี่ยวมาแตะมือเกิดครับ
ที่เท่านี้
เกิดมาละเหี่ยวตามทราบเลยครับ
โอ้ ห่วย
แสดงว่าบ่มีมืออันเด็กเป็นเด็กน้อยเลยบ้านต่อ
พี่น้องเอ้ยโตผมนี่มีเสือแล้วคือเถ่าพอใหญ่สุก อันนี้ก็คือเถ่าแม่ย่ายเสาบักขอด เว้าเพื่อนกูกับแม่มึงนั่นตีขอด
เป็นไงล่ะ
เอากันมาหักกันมานี่ตั้งแต่เรียนจบป สี่ ปุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
เอามาสร้างว่าเถอะ
จนว่าเท่าปานนี้ยังมีลูกความกันมึงเห็นบ่ขอด
เอา ว่าเจ้านี่มุกเจ้ามาเคี้ยวแต่พอ
เจ้าแม่มึงจังไหนเดี๋ยวนี้
เอากันตั้งแต่ปสี่ผ่านมา
เอาตัวมากันแต่ยุบปสี่
ที่
บ่ได้ว่าเอากันไม่
อันเว้าจังเว้าอยู่นี่อัน เด็กน้อยคอยอุ้มมู่นี่ลูกมู่เจ้ามันบ่
ตายแล้วลูกกูห้ามเลย
ปอบขวบ
แต่ลูกกูนั่นตัวขอด ก็กูสิได้ลูกซ้ำเท่านี่วะติเท่าพี่ปอบนี่ว่าเกินความไดว่าตั้งแต่กูเป็นหมันเป็นหมันพะนะ
เอามาสร้างว่า
เมื่อน้องกูใจหายอีหน่อย
เจ้าเห็นจังไหนพ่อ
ว่ากูปิดไฟเด็กๆกูหมุนเขามองกูทื่นเราทื่นเราตาเหลียกพ่อว่าไม่ลูกซ้ำเท่าตายซ้ำว่า
เท่าหาเอ้ย หาเบาขายหน้าขายตา คันข่อยบ่เฮ็ดเอาดันบ่ มันบ่ได้ดอกลูกอนาเท่าอันนี้
โอ้ย
สร้างว่า
หน้าพ่อสองนิ้วนี่สิไปขายได้จักบาท
องค์เนื้อหัว
อันเดียวให้ถามแน่
ถามอย่างเงี้ย
อันเว้าอยู่นี่มันเอากันมันตาเหลียกฉันบ่
จัก
เรียกบ่เรียกมึงก็อย่าไปเว้าความน้อยความใหญ่แม่นอีหยังอ้อมอ้อมอยู่ข้างเฮียนนั่นผู้ใดมาหากุ้งไปเบิ่ง
เอามาสร้างว่า
ไปเบิ่งแม่ควาด
เอาเอาเอาลูกมูเจ้าไปเบิ่ง
พระองค์มาประหารได้รับการ
หัวซัก
ขอให้องค์เหนือหัว ได้โปรดประทานอภัยพวกหม่อมฉันด้วยเถอะพระเจ้าค่ะ
ผู้ใดมาเนาะ
คุณเพชรเอ้ย เราเข้าใจในสิ่งที่พวกท่านทำลงไป
เออ
พวกท่านทำโดยหน้าที่ เราบ่เคยที่โทษโกรธเครื่องกันเลย
แม่ ไผขอดมันไผก็ไปเลี้ยงงาบงาบ
ขั้นถึงเวลาแล้ว
จังว่านี่
ก็ลงมือได้เลย เราบ่ได้เสียดายชีวิตหรอกคุณเดช
พวกหม่อมฉัน รับใส่องค์เหนือหัวมาชานานว่าสามารถที่ปงพระชนพระองค์ได้ดอกพระเจ้าค่ะ
ข้าเจ้ามาเกี่ยวหญ้าให้งัว
เจ้าหงายว่าเงี้ยเสีย
คุณเพชร พวกท่านบอกอย่างออกบ้านอีกรู้ตัวบอ
มาหลายคน
พวกท่านสิบ่เดือดร้อนเพราะเล่าเหรอ
เรื่องนั้นองค์เหนือหัวบ่ต้องเป็นห่วงดอกพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวพวกหม่อมฉัน สิไปกราบทูลความเท็จต่อองค์เหนือหัวทรงศักดิ์เองพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นจังสันเราต้องขอบใจท่านมาก ที่พวกท่านซอยเหลือเราในครั้งนี้ เราสิบ่มีวันลืมเลย
แม่น
เราฝากพวกท่านดูแลจันทิมาและกระลูกของเรา
ไผละน้อย
หม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
จากพ่อใจเย็น
ขอให้พวกเจ้าจงโชคดี
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไผ
สมแล้วพระองค์เอ้ยที่เป็นทหารที่จงรักภักดี
อามาเชิด
เตือนหยัง
แม่นมดอนเอ้ย เพื่อความอยู่รอดของพวกเรา
จังหวะแล้วแม่
จงพากันเปลี่ยนสื่อเปลี่ยนเสียง
อิบ แม่เจ้าไปติดหนี้ไผไว้บ่
เปลี่ยนคำเบาคำจากกิริยามารยาทใหม่
จะไหน
บ่ให้มีเพคะ บ่ให้มีพยาคาเปรียบคือจังเฮานี่เป็นสามัญชนคนธรรมดาเข้าใจว่าอามาตย์เชิดฮะ
จังหวะ
ไผล่ะสู
เข้าใจพะยะค่ะ
นี่
จังว่านี่เร็ว
แม่นผู้ใดล่ะเรื่องนี้ยังไปบ้างมากันนะ
โอ้ย เข้าใจเจ้าข้าว่าจังเสีย
กะยางไปเบิ่งแน่เปีย
เข้าใจครับ
ไปไอ้เชิดไอ้เชิด
เออ
ข้าเจ้ามาเลี้ยงงัววะ
สงสัยจะเป็นยันคนอยู่ไปขอน้ำมาสู่กินเนี่ยข่อยเมื่อย
คันว่ามาเลี้ยงงัวคือแต่งตัวงาม
พระโอรสคงสิหิวน้ำแล้ว
อีพ่อจะไปยืมเงินผู้ใดไว้บ่
เออ เออ
เอ้า
คนอยู่นี่มีเฮียนอยู่บ่
โอ้ย
โอ้ย
จักเป็นว่าจังไดดอก มุ้ยเอาเอานะเบ้า ไปจังไดมาจังหยังล่ะนี่มาหยังล่ะนี่
คือทุกข่อยเป็นคนทุกข์ยากปากหมองหอหยองทองปรุงหากินก็ได้กินหาไม่ได้กินก็ได้กินทุกข่อยรักเอา
บ่หูจักจักมีกันยังวะ
โอ้มาสร้างว่าเถอะ
ทุกข่อยอยากกินเขาว่ามีหมองอยู่หมองเจ้าอยากกินเขากินน้ำไม่อยู่
คือเบาคือลึงคือเกียนกันเถอะ
เงี้ยกับไปใหม่
ว้าย
มาจังว่าเถอะโอ้
หน้ากระน้ำตัว
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
ไป้ออด
ยตายแล้วตาย
ออด
โอ้
แล้ว
ย
ออดออด
มึงไปให้น้ำเขาเฮ็ดหยัง
ไปห้องไปให้
มันผ้าคอยให้
โอ้ย
มึงมาหนีบ้างกันนะแม่นผู้ใดก่อนเดียวเนี่ย
เจ้าไปถามเราได้ข่อยเว้าบ่ได้ดอก
เว้ยเว้ย
เรื่องนี้มันน่าเศร้า
เอ อเฮ้ยเฮ้ย
ไม่หยัง
รีบไหลเรื่องเรากูได้มึง
เนี่ย
โอ้ยของอยู่ข้อน่ะซ้ำกันเบิดตัวนั่นน่ะ
มาแม่น้อยน้อยแม่นผู้ใดเหรอเดี๋ยวนี้
แม่นแพ้กันมาหยังก็ค่ะ
ตุกข่อยหาหมองอยู่หมองเศร้าตุกข่อยบ่อยู่หมองอยู่หมองเศร้าก็เลยมาขออยากขอกินแต่ดอก
เอาว่าอยู่นี่เป็นคนเล่ร่อนตีเดียวเนี่ย
มึงอย่าไปเบาน้ำเขา
เล่ซื่อ
มานี่บังกันนะไม่สอบังกันนะเดี๋ยวเนี่ย
เพราะ เจ้าเบ้าน้ำโหลดบ่หูเรียนดอกขอว่าหัน
ขึ้นมาขึ้นมานั่งเฮือนก่อน
สวัสดีครับตาครับยายครับ
สวัสดีครับ
เออ ไปหยังมาหยังซื้อว่าจังไหนก็เดี๋ยวจังไหนมาหอดบ้านนอกปอกข้าแม่พี่เว้าเบิ่งกันนะ
เพิ่นเพิ่นถามซื้อห้องไม่อ้าย เขาสิบอกเพิ่นว่าจังไหนบัดที่นี่ครับ
เอาไม่ยังเขาก็ตั้งซื้อกันไปเลย
อัน ผมผมซื้อว่าบุญลือครับ
โอ้ซื้อว่าบุญลือ
ครับ
เอ้าไปจังไหนมาจังไหนจังหอดป้าหอดเขาพี่เว้าเบิ่งกันนะ
อันคือจังสีดอกครับ
เออ
ตาครับยายครับ อันว่าพวกผมนี่ได้สัญจรดอกพัดทิน
ห่วย
เมียกะมานีป่าแลนน้ำไส้สู่
เมียไปเล่นน้ำผา
จังได้ผ้าบุตตาหน่อยออกเดินทางเที่ยวทอง
เนี่ยเมียยังมาสัวแต่เล่นน้ำ
มาสร้างว่า
หาขอเข่าแลน้ำพ่อได้อยู่ประทั่ง
ห่วย
ตาครับยายครับ พวกผมเป็นคนบ้านแตกสะแลกขาด
บอกไปเลย
บ้านกระถึกไฟใหม่
ว่าภาพบอก
เออ
เออ
บ่มีหมองหอสิอยู่ เมียผมกะลักหนีไปน้ำบาว
พระครับ
ทิมไว้แต่ลูกอ้อหน่อยให้ผมเลี้ยงนี่แหละครับตาครับยายครับ ตอนนี้ก็ได้อาศัยนม นมของแม่ป่าผู้สุดท้ายพุ่นละครับ
ห่วย
พ่อได้ประทั่งมานำทาง ว่า สิมาขอนำ ฝ่ายใส่พ่อให้เศร้าให้สวัสดีครับตาครับ
โอ้บักได้น้อยลูกตัวนี่อาศัยนมเท่านั้นดอกว่าติ
แม่นละครับ
วิบักหลามาจะไปตาเลียตนแต่ฮะเนี่ย ดูดกับบ่ดูดตั้งแต่นมเล่าเนาะไปไปดูดเอาเลียดเอาเนี่ยแล้วจะว่าหนาเล่าเหี่ยวหมดเอาโลด
โอ้ยอีพ่อกระเดย
ว่าแม่นจังสันดอกครับ
อันไหนล่ะ
นานแล้วละเหี่ยวมาแตะมือเกิดครับ
ที่เท่านี้
เกิดมาละเหี่ยวตาบทราบเลยครับ
โอ้ ห่วย
แสดงว่าบ่มีมืออันเด็กเป็นเด็กน้อยเลยบ้านต่อ
เพราะว่าค่อยๆเผา
คือจังสีดอกครับตาครับยายครับตำอิดนี่พวกผมว่าสิมาขอน้ำกินสนอกครับ
โอ้
จังสิพากันออกเดินทางหอหอขอเข่าหอน้ำไปน้ำทางสนอกครับ
เอามาสร้างว่า
เฮ็ดจังไหนบัดที่นี่พ่อ
ยาย เจ้าเจ้าจังไหนบัดนี้สำหรับโตของข่อยข่อยเรียกตนคักแล้วเด้สุดแท้แต่เจ้าซะไปเอา
ให้ใจได้ไหม เอา
เฮ้ยเท่านี้ คันเขาไปเขามาจังซี่น่ะนะข่อยว่าเลี้ยงให้เขาอยู่นี่ละ
โอ้
เออเลี้ยงใส่กันกับลูกเขานี่ละข่อยว่าน่ะเท่านี้
มาสีห้องอยู่น้ำมาสันไอเชิด
แต่เจ้าบอกเขาโลด
สยโย
ละ
โอ้ย
โอ้ยแม่นหยังอีก เอาเอาเอา
เขาบอกท่านละว่าจะได้อยู่ไซโยรัดละวะนี่ไหม
มาเมื่อยๆจังสี่แม่สิพาเขาพักผ่อนปะลูกหลาปะหากินข้าวกินน้ำเนาะลูกเนาะ
ไอ้หาอยู่น้ำลิ
เป่าอยู่อย่างนี้ตากับยายเสผมอยู่น้ำวติครับ
แม่นจังสันน่ะลูกหลา
พอดีพอดีมูเจ้ามีลูกน้อยมาก
ลูกผู้ชายตัวหลานชายเลย
รุ่น เออหลานชาย
อันนั้นแดงอ่ะ
กับลูกสาวคือกันนั่นละ
อันนี้หลานสาวได้นี่
หลานสาวเจ๊
เออพอดีให้มันเล่นเป็นมู
ว้า
โอ้ยไปละลูกกูบักห้ามไงไปละไปอยามาซ่าบักผีบ้านี่ไปขอพัก
ย
โอ้ย
อยู่ไงกินไงครับผมมีหยังผมกับผมมากินครับ
ผ่อนนะพออยู่น้ำกันนี่ละ นั่นละมันดี
อยากเห็ดปวกก็ได้ซีนแห้งก็แล้วทอดปลารสก็ได้ไข่บดแดงก็ดี
โอ้ยมันเทศสีแตกบุตรนั่นไปไปไปเข้าบ้านพักผ่อนเมตาหากิน
แมงมัน ไปไป ขันอยู่น้ำกันก็ต้องเฮ็ดเวียกซอยกันเด้
ไม่ยากหรอกเพียงแค่ได้สุดแนว